ท่านผู้ชมครับมีคนเคยพิมพ์มาหรือว่ามาพูดกับผมบอกว่าขงเบ้งนั้นเป็นคนที่มีอคติขงเบ้งจูกัดเหลียงเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นกุนซืออันดับหนึ่งนะฮะของสามก๊กแต่เขาบอกว่ามีอคติกับอุยเอียนซึ่งอุยเอียนเนี่ยก็เป็นขุนพลระดับแถวหน้าแม้ว่าเล่าปี่เนี่ยจะมีห้าเสือแห่งจกก๊กแต่ว่าคนที่หกเนี่ยถ้ามีหกเสือเนี่ยก็จะกลายเป็นอุยเอียนผู้นี้อุยเอียนผู้นี้ครับเติบโตจากพลทหารครับขึ้นมาจนกระทั่งได้เป็นแม่ทัพคนสำคัญเป็นแม่ทัพหน้าและเคยเป็นถึงเจ้าเมืองฮันตงซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญของจกก๊กมากเลยทีเดียวครับในสามก๊กเนี่ยใครๆก็รู้แล้วครับว่าขงเบ้งนั้นเป็นใหญ่เป็นโตเป็นสมุหานายกหลายคนก็เลยบอกว่าขงเบ้งเนี่ยมีอคติกับอุยเอียนหาว่าอุยเอียนเป็นคนที่คิดคดทรยศต่อนายเดิมก็เลยไม่มีความไว้วางใจว่ากลัวว่าจะมีความทรยศต่อฝ่ายของเล่าปี่และเล่าเสี้ยนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคิดแบบนี้แต่มันมีเหตุผลหนึ่งที่เราชี้เห็นเลยว่าขงเบ้งนั้นไม่ได้มีความรู้สึกอคติส่วนตัวนะฮะไม่ได้มีความรู้สึกอคติส่วนตัวกับอุยเอียนเพราะไม่ชอบหน้าหรืออะไรแต่เป็นเพราะนิสัยอุยเอียนจริงครับก่อนที่ขงเบ้งนั้นจะลาโลกไปขงเบ้งเจ็บป่วยหนักมากจึงได้ทำพิธีครับเป็นพิธีในการต่ออายุตัวเองนะฮะด้วยการอยู่ในกระโจมนะครับแล้วก็มีการจุดเทียนถ้าเทียนอันเนี้ยไม่ดับนะครับแล้วก็ทำจิตใจให้สงบมีพิธีกรรมอะไรต่างๆขงเบ้งก็เชื่อว่าตัวเองนั้นจะอยู่รอดไปได้อีกสิบสองปีอย่างไรก็ตามครับในวันที่เจ็ดนะฮะอุยเอียนนั้นพลาดนะครับจะวิ่งเข้ามารายงานว่ามีข้าศึกมาเรดฐานมีข้าศึกเข้ามาโจมตีที่ฐานทัพทำให้เมื่อเปิดกระโจมเนี่ยลมมันแรงมันพัดจนกระทั่งเทียนแห่งชีวิตของขงเบ้งดับลงเกียงอุยต้องการที่จะล้างแค้นครับเกียงอุยบอกว่าอุยเอียนเจ้าเนี่ยจะทำให้ท่านขงเบ้งเสียชีวิตก็จึงกำลังจะเอาดาบนั้นไปประหัตประหารอุยเอียนแต่ว่าขงเบ้งกลับสั่งห้ามไว้บอกว่าอย่าไปทำเขานี่คือชะตากรรมของขงเบ้งเองเห็นไหมครับขงเบ้งถ้ามีอคติกับอุยเอียนจะต้องไม่ขวัดขวางในสิ่งที่เกียงอุยจะไปสังหารอุยเอียนแต่กลับปล่อยไปนี่แสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีอคติกับอุยเอียนแต่สิ่งที่ขงเบ้งทำก็คืออะไรครับถ้าตนเองนั้นลาโลกไปแล้วก็ฝากฝังม้าใต้นะกับบรรดาทหารว่าให้คอยจับตามองอุยเอียนว่าคนคนนี้แหละจะเป็นคนคิดคดทรยศถ้าเป็นเช่นนั้นก็ให้ม้าใต้สังหารอุยเอียนตอนเผลอไปเสียเลยท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำตอบของเรื่องราวที่เราจะบอกว่าขงเบ้งไม่ได้มีอคติส่วนตัวแต่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งจริงๆครับ